กิฟต์ Realtor แมริแลนด์ดีซีเวอร์จิเนียค่ะ วันนี้มีหัวข้อพิเศษมาเสนอนะคะ คือคนส่วนใหญ่ที่ refinance loan เนี่ยมี 4 หลักๆ ใหญ่ ๆ เลยที่เขาทำกัน
You got me running, you got me running, got me running. Shake it, shake it, shake it, baby. Raise your hands up. Raise them up.
มากับคุณจอย lender คนเก่งของเรานี่เองนะคะ มาให้ความรู้กัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณกิฟต์ที่ชวนมา
ค่ะคุณจอยคะมีคนแบบรีไฟแนนซ์บ่อยมาก แต่ว่า 4 หัวข้อหลักใหญ่
ใช่ค่ะใช่
ๆ ที่คนทำกันเนี่ย มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ข้อ 1 เลยค่ะ
อืม
ต้อง อยากจะลดจำนวนการผ่อนต่อเดือนให้ลดลงนะคะ
อืม
เพราะ
เพราะว่าดอกเบี้ยมัน
ดอกเบี้ยด้วย หรือว่าถ้าดอกเบี้ยในตลาดตอนนั้นตก
เออ
คนก็อยากจะรีไฟแนนซ์นะคะ
อืม
เพื่อลดจำนวนการผ่อนต่อเดือน
ใช่ เพราะว่าบางครั้งนะคะคุณจอยอย่างกิ๊บเป็น realtor เนี้ยคนอยากจะซื้อบ้านไม่อยากเช่าแล้วบางที lease มัน
ค่ะ
end ช่วงนั้น ซึ่งดอกเบี้ยอาจจะไม่สวยงามเท่าที่เป็นนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเออซื้อไปก่อนดาวน์น้อยๆ
ถูกค่ะ
หรืออะไรก็ว่าไป แล้วพอสัก2-3ปี หรือว่าดอกเบี้ยตก
ค่อยมารีไฟแนนซ์ใช่แล้วค่ะ
ก็คือรีไฟแนนซ์นั่นคือเหตุผลหลักใหญ่เลยนะคะ ที่คนทำกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ข้อ 2
ข้อสองเออ
ค่ะข้อ 2 คนอยากจะลดจำนวนการผ่อนต่อปี คืออยากผ่อนให้หมดเร็วๆ
เช่นยังไงคุณจอย เออ
ตอนนั้นถ้าดอกเบี้ยลดลง แล้วก็อยากผ่อนเร็ว ผ่อนให้หมดเร็วๆ เพราะปกติเนี่ย loan ปกติเราจะทำ
อืม
30 ปี
อืม
แล้วก็ดอกเบี้ยในตามราคาตลาดตอนนั้น แต่ถ้าดอกเบี้ยราคาลดลง
ค่ะ
เขาก็อาจจะสามารถผ่อนได้ 15 ปี หรือ 20 ปีซึ่งคนส่วนใหญ่ก็อยากจะให้หมดภาระในการผ่อนเร็ว
เออ เออ ใช่โดยเฉพาะบางคนนะคะที่ทำธุรกิจนะคะมีเงินเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ๆค่ะ อะฮะ ค่ะก็อาจ
ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเราไม่อยากรับผิดชอบบ้านอีก 30 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็น Thai <chuckles> ถูกต้องค่ะใช่
<chuckles> เป็น Thai แล้วเออหรือว่าจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นแบบไม่อยากมีหนี้ใช่ไหมคะก็คือลดระดับของการผ่อน
ใช่ค่ะใช่ จริงค่ะ ลดทั้งการผ่อน แล้วก็ลดทั้งจำนวนปีที่ต้องผ่อนบ้านนะคะ
ปี เออ ค่ะ ดีมากเลยข้อนี้คนก็ทำอยู่เยอะเหมือนกันนะคะเออ
ทำเยอะค่ะทำเยอะ และนี่เป็น 2 เหตุผลหลัก ๆ เลยที่คนรีไฟแนนซ์กัน
อืม ค่ะแล้วก็เหตุผลที่สามนะคะคุณจอย
แล้วก็ เหตุผลที่ 3 นะคะ บางคนมีผู้กู้ร่วม มี business partner มีญาติอยู่ด้วย
อื ม ใช่
ก็อยากจะ
หรือไม่นะคะอีกกร็ณีใหญ่เลยคนที่แต่งงานกันแล้วก็เลิกกัน
ก ที่สำคัญสุดนะคะ แต่งงาน แล้วเลิกกันค่ะ
เรื่องนี้ยาวค่ะจะให้ขอติดตาม
Next episode ดีไหม
เออเออ
EP ต่อไปไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ episode ต่อไปเออแต่วันนี้แค่อยากให้เข้าใจว่าสี่เหตุผลหลักใหญ่ๆที่คนรีไฟแนนซ์เนี่ยคืออันเนี้ยสำคัญมากเลยเนาะ
EP ต่อไปเนาะดีค่ะใช่ๆอะฮะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นหนึ่งใน
คือเอาชื่อเขาออกอะว่าไป
top เลย เป็น co-borrower ออก
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ex spouses นะคะ
อืม
แล้ว
หรือว่า partnership อันนี้ก็สำคัญเออ
partner นะคะ business partner นะคะหรือญาติ หรือเพื่อนนะคะซึ่งตอนที่กู้เนี่ย
ใช่ อืม อืม
ซื้อเพราะว่าไม่สามารถ qualify loan ด้วยตัวเองแล้วก็เลยเอามา
ใช่
เอาเพื่อนหรือเอาคนอื่น บุคคลที่ 2 หรือ 3 หรือ 4 เนี่ย เข้ามาช่วยด้วย
อืม
แต่ว่าวันนี้ที่interest
อืม
rate กำลังลดลง หรือว่าอยากจะเปลี่ยน หรือมีเหตุผลอะไรก็ช่าง
หรือว่ามีความสามารถที่ผ่อนได้ในตัวเองแล้วได้เนี่ยคะ
ตัวเอง ก็
การที่คุณจอยขอนิดนึงเพราะว่าเวลาที่คนรีไฟแนนซ์คนไม่เข้าใจเพราะบางครั้งเนี่ยอยากจะเอาชื่อตัวเองไว้ก็จริงแต่ถ้าตัวเองไม่มีความสามารถ
ทำ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เช่นว่าไม่มีรายได้พอ
อะฮะ
หรือว่าไม่มีแบบอะไรที่โชว์ income show lender เราก็ refinance เอาชื่อคนเราเดียวคนเดียวไม่ได้เนาะ
ค่ะ เป็นคนใช่ค่ะถูกต้องอันนั้นก็อาจจะต้องรอแต่ว่าจอยว่าถ้าทางที่ดีที่สุดนะคะ
เอออย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้ ต้องรอ เออ ต้องปรึกษาเออ
คุยกับ lender คุยกับเจ้าหน้าที่สินเชื่อนะคะ
ใช่ เพราะว่าตรงนี้มันแต่ละเคสไม่เหมือนกันเราพูดบ่อยมากเลยเพราะว่าบางครั้งถึงแม้ว่าเราคิดได้ก็จริงดูวิดีโอพวกนี้ได้ความรู้จริง
ไม่เหมือนกันจริงๆค่ะไม่เหมือนกัน อือฮึ
แต่ว่ารู้ไหมคะว่าการที่คุยกับพวกเราเนี่ยเรามีประสบการณ์เราอาจจะ
ถูก
plan ได้ถูกต้องว่าวิธีไหนดีที่สุดเหมาะสมกับคุณ
ใช่ค่ะพอเราวางฟังทั้ง whole story เนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อเดี๋ยวทำอย่างงั้นอย่างงี้นะคะปรึกษาเรา
อืม จะดีกว่าเออ
จอยว่าช่วยได้เยอะนะคะ
ค่ะข้อที่4คุณจอย
อือฮึ
ข้อนี้ก็คือสำคัญเหมือนกัน
ข้อที่4 นี่เป็นข้อที่
คนชอบมากเลยโดยเฉพาะอเมริกันนะ <laughs>
เป็นข้อที่ช่วยคนได้เยอะมาก
อืม
คือการ consolidating loan นะคะอื่นๆที่มีเช่นมี
อือฮึ
credit card มีloan ข้างนอก
อืม
มีอยากจะไป vacation หรือว่าอยากจะช่วยชาว บ้านที่เมืองไทยในครอบครัวที่ไทยแล้วเอาเงินออกจาก
อืม อืม
equity ก็คือเอาเงินออกจากบ้านที่คนไทยเราเรียกกันน่ะนะคะ
อือฮึ
อันเนี้ยเนี่ยช่วยได้เยอะมากแล้วก็มาผ่อนแค่ loan เดียวไม่ต้องมี loan หลาย loan ข้างนอก
อืมอืม
นั่นก็คือรวมหนี้มาอยู่ที่บ้านที่เดียวแล้วก็เอาเงินไปสามารถไปโปะหนี้นะคะที่เราเรียกกันถูกไหมคะเอาเงินไปโปะหนี้แล้วก็มาผ่อนระยะยาว30ปี20ปี15ปีแล้วแต่จะเลือกหรือแล้วแต่เราจะ
ค่ะ อืมอืมใช่ ค่ะ
qualify ค่ะ
คือข้อนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคือทุก4อย่างข้อเนี้ยดีหมดเลยแต่ละคนแล้วแต่คนไม่เหมือนกัน
อือฮึ ขอ ขอ add คุณกิฟต์นิดหนึ่งได้ไหมคะ
เออได้
หรือสำหรับคนที่อยากซื้อบ้านใหม่แต่ไม่มีเงินดาวน์
เออ ใช่
หลายๆท่านก็ทำแบบนั้นก็คือเอา equity ของบ้านออกมาซื้อ
ใช่ อือฮึ
บ้านหลังใหม่ถูกไหมคะบ้าน investment หรือบ้านหลังใหญ่ขึ้นแต่อยากจะเก็บหลังนี้ไว้
อืมใช่ ใช่ อืม อืม
เงินตรงนี้น่ะค่ะสามารถช่วยมาเป็นเงินดาวน์ได้อือฮึ
เป็นเงินดาวน์ ใช่ เนี่ยแหละค่ะ Trick and Tip ทั้งหลายเนี่ยมันเยอะมากจริงๆ ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
หรือไม่เป็น Realtor หรือ Lender ที่มีประสบการณ์เนี่ย
ค่ะ
เราคือมันจะช่วยได้เยอะจริงๆนะคะ เพราะว่ากิฟรู้สึกว่ากิฟ
อือฮึ
save เงินให้ลูกค้าหลายคนเยอะเลยเพราะ
เยอะ ก็เหมือนเคสล่าสุดที่คุณกิฟต์ทำไป
เออเคสใช่ๆเคสล่าสุดนี่คือแบบว่าอื้อฮือ story อยากจะให้ฟังด้วยจริงๆเลย <chuckles> เออต้องติดตามกันนะคะเพราะว่าปีนี้พวกเราอยากจะแชร์หลายทิปเลยค่ะ
อือฮึ episode ต่อไปเลย อะฮะ
เพราะว่ามันแบบเนาะโซเชียลมีเดียทั้งหลายวิดีโอที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะไป cap ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่อยากจะพูดกับเรา แต่ว่าอย่างน้อยฟังวิดีโอก็ได้รู้
ฟังวิดีโอแล้วก็มีไอเดีย
มีไอเดียแล้วว่าโอเคฉันจะต้องเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะซื้อบ้านหรือมีบ้านอยู่แล้ว แล้วก็กำลังจะเลิกกับสามี
อือฮึ
หรือว่ามีบ้านอยู่แล้วตอนซื้อซื้อกับคนอื่นเขา แล้วแต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาชื่อเขาออกยังไง
ใช่ค่ะ
อะไรพวกนี้นะคะปรึกษากันได้เพราะว่าคำถามพวกนี้มันเกิดขึ้นมาบ่อยมาก
ถูก ปรึกษากันดีกว่าค่ะอะฮะ
โดยเฉพาะกลุ่มของเรานะคะ
แล้วก็มีประโยชน์เยอะมากๆค่ะ
อืม กู้ซื้อขายบ้านในอเมริกาใน Facebook นะคะ ติดตามกันได้เราจะเอาไปอัปโหลดในนั้น แล้วก็
ยูทูบ
YouTube ของพวกเรา ติดตามคุณจอยคุณกิฟต์
Facebook อะฮะ
หรือว่าถ้าจะปรึกษาส่วนตัวเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้เลยนะคะ
เช่นกันค่ะ เบอร์โทรศัพท์โทรมา
นะคะ
text มา หรือว่าติดต่อผ่าน Social Media ได้เลยค่ะ
บอกได้เลยนะคะ จากกิฟทำงานมา 15-16 ปีเนี่ย คุณจอยเป็น lender ที่กิฟเชื่อมั่น แล้วก็ทำงานไม่เคยผิดพลาด คือบางครั้งดูแกจะดูดุหน่อยนะ
<laughs> ภูมิใจ <laughs>
แต่ว่าจริงๆแล้วแกทำงานไฟแนนซ์เนี่ย คือจะเป็น joking มากไม่ได้ ก็คือเขาถูกต้องแล้วค่ะที่ควรจะทำเนาะคุณจอยเนาะปรึกษาได้เลยนะคะ
<chuckles> เออ
แล้วก็เห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อใครต่อใครก็แชร์กัน แล้วก็มาลอง part 2 กันที่เราจะพูดเรื่องว่า refinance เอา partner ออกไปทำยังไง
อะฮะ ลง like in detail เนาะ
detail ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ มากค่ะสวัสดีค่ะ
You got me running, got me running. Shake it, shake it, shake it, baby. Raise your hands up. Raise them up. Ooh, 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 ooh. Yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah, yeah. Yeah.